วันนี้เข้าใหม่นะครับ Isuzu Dragon Eye นะครับ เครื่อง สองพันแปด ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ รถสวยมากครับ สีก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ยังบางๆเดิมๆนะครับ แม็กแม็กรอๆเลยครับ แม็กกรอบสิบแปดนะครับของ Isuzu ครับ เดี๋ยวผมพาดูข้างในนะครับ ภายในสวยมากครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งสองบานนะครับ ภายในยังสวยครับ เบาะยังไม่ขาดเลยครับ เนี่ยนะครับ นี่เครื่อง สองพันแปด เทอร์โบนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เนี่ยครับ สองพันแปด เทอร์โบ รถเดิมๆครับเนี่ย เพจยังอยู่ครับ ซอกยังเป็นซอกเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนเลยครับ สนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม หก นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ